คุณป๊อกเชียร์อะไรอ่ะ
ผมเชียร์อาร์เซน่อลครับเชียร์ปืนครับ
เอาล่ะ
ปืน
The Gooner ได้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะ
ผมรู้สึกว่าสมัยนั้นผู้เล่นนี่คือแบบชอบไปหมดเลยอะชอบทั้งทีมชอบทุกคนเลย
มันดู มันเล่นดีไปหมดทุกคนนะ
ใช่ ผมเป็นคนชอบรถ
อืม
ชอบเครื่องยนต์ พูดถึงทั้งรถยนต์เองแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
ชอบตั้งแต่เด็กเลย
อืมอืม
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ชอบมากสมัยก่อนคุณพ่อเป็นนักแข่งรถด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็เกือบไม่รอดหลายรอบใช่ครับ
คุณป๊อกเคยไหม แล้ว
คุณพ่อเกือบตายครับหลายรอบ
คุณป๊อกได้รับแบบ
ไม่ครับเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อเกือบตายหลายรอบพอมีลูกปุ๊บก็เลยไม่ให้ยุ่งไม่ให้ใกล้อะครับ
ไม่เลย
เขาหลอกผมตอนนั้นผมอยู่คอนโด
ครับ
เขาบอกเฮ้ยว่างเปล่าจะไปเติมน้ำมันมานั่งด้วยกันไหมอะไรเงี้ยแล้วเขารู้ผมชอบ
อืม
คันนี้
อืม
ผมก็คิดในใจเอาแล้ว ที่หลอกมานั่งเติมน้ำมันด้วยคืออยากจะบอกได้แหละว่าจะขายผมก็พูดราคาไปที่มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้เอางี้ละกันเพราะว่าถ้าเขาให้แปลว่าเขาขาดทุนเยอะมากอีกวันหนึ่งเขาโทรมาเขาบอกเขาให้ก็ได้
<laughs> โอเค
<laughs> ผมก็เลยแบบตายแล้วทำไงดีผมก็เลยคุยกับมากกี้ตายแล้วเขาให้ทำไงดี
พร้อมมา เอาละครับต้อนรับคุณป๊อก Mindset อย่างเป็นทางการนะครับคุณป๊อกสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างมากครับ ได้เปิดบ้านต้อนรับเลยนะฮะ
ครับผม
นานๆจะได้คุยเรื่องกีฬากับคุณป๊อกหน่อยน่า จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้
ครับ
ว่ามีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกีฬาอยู่บ้างพอสมควรใช่ไหม
ครับ
เอางี้ก่อนครับคุณป๊อก ตอนนี้ก็เห็นบอกว่าเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์ว่าเพลงกำลังจะปล่อย มีวันที่ปลายเดือนนี้ใช่ไหมฮะ
ปล่อย29พฤศจิกาครับผม
ครับอ่าฮะ บอกได้ไหมฮะแนวไหนอะไรเงี้ย
ก็เป็นฮิปฮอปเหมือนเดิมครับผมใช่แต่เพลงนี้มันแน่นอนแล้วก็
โอเค อ่า
สำหรับสาวกมอเตอร์ไซค์ครับผมอันนี้บอกก่อนประมาณนี้ได้ประมาณนี้
อุ้ย เอาละ <laughs>
29นี้มันแน่นอนครับ
โอเคนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ก็อัปเดตเรื่องของการทำ YouTube ก็ช่องของตัวเองก็ยังทำอยู่เรื่อยๆ
ครับผม ทำอยู่เรื่อยๆครับก็ทำมานี่เข้าปีที่9แล้วครับผม
อืม
ก็ happy ดีครับสนุกดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ ช่วงนี้ก็คอนเทนต์ก็หลักๆก็เรื่องของครอบครัวเนาะ
ใช่
ลูกๆ
ก็จะเน้นเป็น เหมือนเป็นเรียลิตี้มากกว่า
อืมอืม
เหมือนว่าเราไปทำอะไรบ้านเราไปทำอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างก็เหมือนได้แชร์
อืม อืม
มุมต่างๆที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็น
ลูกๆกำลังสนุกกับการเล่นกิจกรรมหลากหลายมาก
ครับ ลูกๆก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะครับผมก็ผมจริงๆผมยัดให้ทุกวันเลย
อืม
<laughs> ทุกวันเพราะตอนนี้เราตอบไม่ได้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ครับ
อย่างจะมีแค่วันจันทร์วันเดียวที่ว่าง
อืม
มีเทนนิสครับผมมียิมนาสติก
โอ้โห
ครับมีฟุตบอล ว่ายน้ำ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีกอล์ฟ
โหลองเยอะนะฮะ
อันนี้ถ้าเป็นกีฬาครับผม
ลองเยอะหมดเลยอ่ะ
ใช่
แต่มันคงไม่ได้ถึงขั้นว่า ต้องคาดคั้นว่าเฮ้ยต้องเล่น
อ๋อไม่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 
ให้มันขนาดนั้นอืม
คือผมรู้สึกว่าหน้าที่ที่ผมสามารถทำได้ก็คือแนะนำให้เขาได้ลอง
อืม ครับ
ให้เขาได้รู้จักแล้วก็ดูซิว่าเขาชอบเขาสนุกไหมทำให้เขาได้ดูได้เห็นได้ลองใช่ถ้าเกิดเขาชอบอะไร
support
เดี๋ยวเราค่อยมาสนับสนุนกันเพิ่ม น่าจะดีกว่า ไม่บังคับไม่ได้ครับของพวกนี้
จริงฮะ
ครับผม
แค่ ลองดูแล้วก็ดู
ใช่ ชอบไหม
เขาตอบรับยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเขามีความสุขก็โอเค
ใช่ ใช่ ใช่
แค่นั้นพอแล้ว
ใช่
ที่เหลือก็ถ้าเกิด ยังไงล่ะถ้าเกิดลูกอยากจะแบบ เอ้ยผมอยากเข้มข้นมากครับอันค่อยว่ากันในอนาคตหมายถึงว่าอยากลงลึกไปอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือผมว่ามันต้องสองอย่างอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ความชอบส่วนตัวของเขาด้วย
ครับ
ว่าสนุกมากไหมอินมากแค่ไหน
อ่า
สองก็คือความเป็นไปได้กับแนวโน้มของเขาจริงๆ <laughs> บางทีอินมากแต่ดูใช่
ต้องประเมิน <laughs> ต้องประเมิน
ใช่ ต้องดูว่ามันสมเหตุสมผลกันไหมด้วย
ใช้ feeling อย่างเดียวไม่ได้ <laughs> ต้องมีเหตุและผลด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ ความเป็นจริงด้วยครับ
โอเคโอเคไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเอาให้ได้แต่ว่า ถ้าเราประเมินแล้วมันยากจริงๆก็อาจจะต้องคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ก็ ยังไม่ถึงจุดนั้นยังไม่ถึงเวลาผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดถึงจุดนั้นผมจะพูดยังไงเหมือนกัน แต่เรารู้กันว่ามันต้องประกอบด้วยสองสิ่ง
โอเค
ครับ
โยงมาถึงเรื่องของกีฬา ป๊อกครับ
ครับผม
มี อะไรที่มันเชื่อมโยงกับกีฬาไหมชอบดูกีฬาอะไรบ้างหรือเล่นอะไรบ้างเชียร์อะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม อืม คือจริงๆแล้วผมเนี่ยจะดูในสิ่งที่ผมชอบ เนาะมันแน่นอนอยู่แล้ว
อือหือ ครับ
ไม่งั้นเราก็คงไม่ดู
ใช่
และไอ้ชอบเนี่ยบางทีมันก็จะไปต่อที่ว่าเราเล่นเองด้วยไหม
อืม
มันก็จะมีทั้งชอบแบบดูอย่างเดียว
ครับ
กับชอบและเล่นด้วย
อืม
ตั้งแต่เด็กๆก็ ผมเล่นเทนนิสครับผม
อ่าโอเคฮะ
ใช่แล้วก็จนไปเรียนที่อเมริกาก็เป็นแข่งให้โรงเรียน
เหรอฮะ
ครับผมเป็นทีมโรงเรียน
อ๋อ ทีมโรงเรียน
พูดง่ายๆ อันนั้นมันจำเป็นที่จะต้องทำเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ทีมโรงเรียน <laughs> เราเล่นดีก็โรงเรียนก็จะดูแลเราดีเป็นพิเศษครับเราก็
อ๋อ
<laughs> ต้องพยายามเต็มที่
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเราเล่นพอได้ก็เลยเล่นให้ทีมโรงเรียน
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งที่แน่นอนเด็กไทยทุกคนก็ต้องเล่นฟุตบอลครับ
อ่าฮะ
ใช่
เล่นด้วยดูด้วย
เล่นด้วยดูด้วยครับ
อ่าเด็กๆดูไหมฟุตบอล
เด็กๆดูตลอดครับตื่นมาตีอะไรไม่รู้ตลอดเวลาครับกับพี่ชาย
อ่าฮะ จริงเหรอ อ่า
ใช่
คุณบล็อกเชียร์อะไรอ่ะ
ผมเชียร์อาร์เซน่อลครับเชียร์ปืนครับ
เอา ล่ะ
ปืน
The Gooner ได้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะ รับรู้กันทั้งประเทศไทยตอนนี้นะฮะคุณมีแฟนปืนเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ
แต่ตั้งแต่สมัยที่เชียร์ตอนเด็กตอนนั้นเนี่ยจนถึงสมัยนี้มันก็ยังไม่มีข่าวดีแบบสุดๆมานานแล้วครับ
อื
ใช่
มอาจจะมีแค่ประปรายแชมป์ฟุตบอลถ้วยบ้างอะไรเงี้ย
นิดๆหน่อยๆตอนผมดูตอนนั้นนี่คือน่าจะเป็น
เออเป็นไงฮะ
น่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดแหละ
อืม
ตอนนั้นโก ผู้จัดการเวนเกอร์แน่นอน
ครับ
โกก็เป็นเดวิดซีแมนครับกองหลังทีมโทนี่อดัมครับมาร์ตินคีโอนวินเทอร์เบิร์น
โอ้โห โอ้โห อ๋อ โอ้โห
ครับผมกองกลางก็เวียร่าครับปีกมาร์คโอเวอร์มาวิลตอ
อืมอืมอืม
ครับผมแล้วก็กองหน้าก็องรีเบิร์กแคมป์
คลาสสิกมาก
ครับ
คู่นี้คลาสสิกมาก
ครับ
เออ
ปีแรช
บีรัสตามมาอีก
ตอนนั้นนี่คือ ผมว่า สุดแล้วครับ
อืม
ใช่
อะไรที่ทำให้เราชอบทีมนี้ครับหรือเริ่มเชียร์ทีมนี้
โอ้ผมว่าน่าจะเป็นผู้เล่น
อืม
ผมรู้สึกว่าสมัยนั้นผู้เล่นนี่คือแบบชอบไปหมดเลยอะชอบทั้งทีมชอบทุกคนเลย
มันดู มันเล่นดีไปหมดทุกคนนะ
ใช่
เออ
แล้วเวลาดูแล้วมันเชียร์แล้วมันอินกับตรงนั้น
ด้วย ผมว่าถ้าอันนี้คุยกับแฟนแฟนปืนหลายคนมากที่เริ่มจาก ยุคใกล้ๆประมาณเนี้ยยุคความสำเร็จ อาร์เซนเวนเกอร์ปลาย 90 ต่อ 2000 มาเรื่อยๆเล่นมันเล่นสนุก
อืม ปลาย 90เนี่ยดีสุด
แล้ว นักเตะมันมีบุคลิกที่มันชัดเจนอะในแต่ละคนเนาะ
ใช่ ใช่
เออเบิร์กแคมป์ก็ คลาสสิกเหลือเกินอองรีก็โอ้โห
ใช่
speed แบบ
ผมว่าดีทั้งตัวจริงตัวสำรอง
เออ
ดีหมด
เออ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 
ใช่ แบบสุดทุกคนจริงๆ
เออฮะ
ครับ
แต่ก็พอเริ่มเชียร์เรื่อยๆแล้วมันมีช่วงที่ค่อยๆหายไปใช่ไหม
อ๋อหายไปเลยดีกว่าครับไม่ได้ค่อยๆหายก็ช่วงที่ผมไปเรียนที่อเมริกา
อืมอืม อืม
หนึ่งคือ
อ๋อ
time zone มันไม่เหมือนกัน
อ่าถูกต้อง
สองที่โรงเรียนไม่มีให้ดูครับ
อ่าฮะ
ใช่ก็เลย
เออ
ค่อยๆ fade แล้วสุดท้ายผมก็เลยไปดูบาสมากขึ้น
พอไปอยู่ที่อเมริกาก็ต้องเป็น NBA ละอ่าบาสเป็นยังไงฮะชอบทีมไหนอะไรไง
ใช่ ใช่ ผมอยู่บอสตันผมเชียร์เซลติกครับ
บอสตันเซลติกอืม
ใช่ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่กำลังเข้ามหาลัยพอดี
ครับ
ก็เป็น Dream Team เหมือนกัน
อืม
สมัยนั้นก็เควินการ์เน็ตครับ
อ่าฮะ
ใช่เรย์อัลเลน
อืมฮึ
มีตอนนั้นที่เขา draft มาใหม่มีรอนโดเบอร์9
อืมฮึ
สุดทุกตัวเหมือนกันครับตอนนั้น
ผมอยากรู้ว่าบรรยากาศในการเชียร์ NBA อะฮะคุณป๊อป
ครับ
คือ
เป็นยังไง
เป็นอย่างคือฟังมานานว่ามันคือต้นแบบของ sport entertainment ของจริงมาก
ผมชอบมาก
เออเออ
ผมอันดับแรกเลยคือมันเย็นครับ
อ่าโอเค
ในฮอเขามันเย็นสบายแล้วผมรู้สึกว่าเออเหมือนมานั่งชิลนั่งอะไรกันดูกัน
<laughs> โอเค อ่าอ่าเออ
แล้วก็มีเครื่องดื่มผู้ใหญ่
อืมอืม
ให้กิน
อืมหือ
ก็นั่งเล่นกับเพื่อนดูไปเรื่อยๆมันก็ enjoy มันก็สนุกดีแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีแสงสีเสียงที่
enjoy เออ อืม อืม
ไม่เหมือนกับกีฬาอื่นๆนะในนั้นมันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงครับ
ครับ อือหือ
บวกกับตอนที่เวลาก่อนที่เขาจะออกมาเล่นเนี่ยมันจะมีโชว์แบบ เจ๋งๆของแต่ละทีมเวลาออกมาเปิดตัวแต่ละคนมันแบบมันสนุกดี
อ่า เหมือนเราไปดูโชว์สักอย่างหนึ่ง
ใช่
ที่แข่งขันจริงนะ
ใช่
ที่แข่งขันจริง
Half Time ก็จะมี โชว์แปลกๆให้ดู
อืม
หรือแม้กระทั่งการที่เขาเล่นกับคนดู
อืม
ก็สนุกดีครับ
เสน่ห์อยู่ตรงนั้นด้วยนะ
ใช่
คือการดึง
อยู่ดีๆสมมติผมนั่งกับพี่สองคนนี้เขาบอกว่า
ครับ
เป็น moment ที่ต้องหอมแก้มกันเนี่ยครับ
อ๋อ
เขาก็ถ่ายมาที่ผมกับพี่อย่างเงี้ยผมก็แบบ
โอเค โอเค
<laughs> มันว่าสนุกดีครับพี่
มันก็ทำให้ พูดง่ายๆคือคนเข้าไปดูมันได้เรื่องนอกจากคุณไปเชียร์ทีมรักอ่ะแน่ๆ ประสบการณ์คุณได้ด้วยกลับมาบ้านโอ้โห
ใช่ ใช่
ต้องหอมแก้มกันด้วยว่ะอะไรเงี้ยสมมตินะเออมันก็
ถ้าไปเป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดี
ใช่ไหม เออไปกลุ่มเพื่อนก็ enjoy หน่อยเออ
ครับผม
อยู่อเมริกาก็ หนักเรื่องของ NBA ติดตามไปเรื่อยต่างๆนานา
ครับผม ถ้าเป็น กีฬาเนี่ยตอนที่อยู่อเมริกาจะน่าจะเป็นบาสอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผม enjoy
อืม
ถ้าเป็นเบสบอลจริงๆก็ดูเหมือนกันแต่ผมรู้สึกเบสบอลมันนานมาก มันแข่งกันนานมากใช่นานมากจนแบบว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะ
ต้องใช้เวลา
อืดไปนิดนึงสำหรับความชอบส่วนตัว
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยไม่ค่อยได้ดูส่วน
NFL แล้วฮะ
NFL ก็ดูไม่ค่อยเป็นครับพี่ทุกวันนี้ยังดูไม่ค่อยเป็นอยู่เลย
ก็จะแบบ อีกแบบหนึ่ง
ใช่
บาสนี่แหละแบบตรงตรงกับเราที่สุดละ
ใช่อีกอันก็จะมีฮอกกี้
ตรงจริตเลย อ๋อ NHL
ครับผม
Ice Hockey
ฮอกกี้ก็เล่นไม่เป็นก็เลยไม่ได้ดูครับ
อืม ใช่ครบเลยนะฮะสี่อย่างเลยนะฮะอเมริกาเขาแบบมีสี่อย่างนี่แหละ
ครับผม มีหมด
หนึ่งหนึ่งปีเนี่ย
จริงๆจริงๆเขามีอย่างอื่นด้วย
อ่าฮะ
ก็มี กีฬาก็มีอย่างเบสบอลก็มีซอฟต์บอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าโอเค
ลาครอสอะไรอย่างเงี้ยมี
หนึ่งปีก็จะแบบเรียงกันแบบนี้เลย plan ทั้ง year แบบโอ้โหยาวอะดูกีฬาทั้งปีอะคนอเมริกา
ใช่ พูดถึงฟุตบอลเองถ้าที่อเมริกาเขาเรียก soccer
soccer
ก็ กำลังมาเหมือนกันครับตอนนี้
อืม
ใช่อย่างล่าสุดที่เบคแฮมเขาไป
อินเตอร์ไมอามี่
ซื้อไมอามี่มาเมสซี่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเวอร์วา
ใช่ ตอนที่คุณป๊อกอยู่ที่นู่น soccer เป็นยังไงฮะ
กำลังมาครับ
กำลัง
แต่ไม่ค่อย ใหญ่
อืมถ้าเทียบกับพวกเนี่ย NFL NBA อันนี้คน
คนละเรื่องเลย
ละเรื่องเลยคนละเรื่องเลยใช่ไหมฮะ อีกอย่างที่เห็นแวบๆมาคือเรื่องของพวก กีฬายานยนต์ความเร็วต่างๆเออเป็นยังไงครับคุณป๊อก
ผมจริงๆสมัยเด็กเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบ้านผมบ้านคุณพ่อเนี่ยครับผมแล้วก็พี่ชายเนี่ยจะดู
ครับ
F1 กัน
อ่า
ใช่ทำให้ผมเนี่ยรู้จัก F1 คลั่งไคล้ขนาดไหนก็ เป็นเหมือนดูทุกวันอาทิตย์ด้วยกันนะครับสมัยก่อนจะอยู่บ้านดูด้วยกัน
อ่าฮะ ครับ
ผมเองก็เป็นเด็กก็ไม่ได้อะไรก็พ่อดูพี่ดูก็ดูด้วย
อืมอืม
แล้วก็เหมือนดูไปเรื่อยๆมันก็เริ่มชอบ
ซึมซับไปเรื่อย
ใช่
คนรอบข้างคนรอบตัวเราดูก็ ค่อยๆไปเรื่อย
ใช่ถ้า
คุณชอบอะไรในเรื่องของการแข่งขัน F1 โอเคความเร็วเสน่ห์มันคืออะไรเพราะบางคนอาจจะแบบ ดูก็ไม่ค่อยทันครับพี่ว้าวไปอะไรเงี้ย
อ่า ผมรู้สึกว่าเบสคือจริงๆผมเป็นคนชอบรถ
อืม
ชอบเครื่องยนต์ พูดถึงทั้งรถยนต์เองแล้วก็มอเตอร์ไซค์อะนะครับ
ครับ
ชอบตั้งแต่เด็กเลย
อืมอืม
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ชอบมากแล้วก็พอมาได้ดูเห็น F1 ที่บ้านเปิดผมรู้สึกว่าอ๋อเออมันก็สนุกอีกแบบนึงนะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ที่เร็วสุดๆไปเลยอันนั้นก็คือเร็วสุดๆไปเลยถ้า
อืม
F1 เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบดูตอนที่เขาแซงกัน
มันเบียดกัน
มัน
อืม
ช่วงอะไรแค่นิดเดียวมันปึ๊ดพัดมันแบบมัน
ค่อนข้างจะร้าวใจ
ครับ
คือเสี้ยววินาทีมันเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ กับชอบดูตอนที่เขาออกตัวรอบแรกครับเพราะรอบนั้นเนี่ยจะอุบัติเหตุเยอะสุด
อ่าฮะ
ใช่
<laughs> เสียงก็จะแบบปุ้งปังปุ้งปังหน่อยใช่ไหม
<laughs> ใครจะโดนใครจะออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ใช่
พูดถึงตัวที่คุณป๊อกชอบบอกว่าเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
หมายว่าชอบแบบ ลงเข้าไปดูเลยไหมหรือ
ชอบขับ
ชอบขับ
ใช่
เครื่องนี้แรงแบบนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ย
คือผมอาจจะไม่ได้ลึกถึงขนาดนั้น
ครับ
เบสตั้งแต่ตอนเด็กเลยคือผมเริ่มมาจากมอเตอร์ไซค์ก่อน
อืม
แต่ก่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมชอบจักรยาน
ครับ
ผมเล่นจักรยานหลายรูปแบบเลยครับผม
อือหือ
แม้กระทั่งพวก BMX ที่แบบเล่นท่า
อือหือ
จริงๆชอบ กีฬา extreme เหมือนกันใช่ผมเล่นกีฬา
อ๋อ extreme โอเคโอเค
extreme เยอะ
โอเคอือฮะ
พอมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันต่อจากจักรยานเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่มันเป็นเครื่องนะเราไม่ต้องปั่นเอง
อ่า
ก็เริ่มไปอินเริ่มชอบ
อือหืออือหือ
แล้วพออินมอเตอร์ไซค์ก็ ไหลมารถแต่ด้วยความที่ตอนเด็กมันเกินฝันไปนิดนึงครับ
อืม
ด้วย การใช้จ่ายของเราเราไม่ได้มีที่เราจะสามารถซื้อในสิ่งที่เรา ชอบได้
ครับอือหือ
ก็เลยไม่ได้ คิดถึงตรงนั้น
หมายความว่าคือเราก็แค่ชอบ
<laughs> คือมอเตอร์ไซค์มันยังพอเก็บตังค์
อ่าโอเค
แล้ว สามารถที่จะซื้อ part นู้น part นี้มาทำเทอมได้ใช่
เติมไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่รถมันไม่รู้จะเก็บยังไงเหมือนกันครับตอนนั้น
อ่า ได้แต่แบบ แหงนหน้ามองไปเรื่อย
ได้แต่ ได้ไม่ได้แต่ว่าชอบแค่นั้นแหละ
ๆไม่ได้คิดว่าเอ้ยฉันจะต้องมีอะไรขนาดนั้น
ไม่คิดว่าจะมีดีกว่าครับไม่เคยคิดว่าจะมีแล้วก็บวกกับคุณพ่อที่จริงๆคุณพ่อชอบรถ
โอเค อืม ครับ
สมัยก่อนคุณพ่อเป็นนักแข่งรถด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็เกือบไม่รอดหลายรอบใช่ครับ
คุณป๊อกเคยไหม แล้ว
คุณพ่อเกือบตายครับหลายรอบ
แล้ว คุณป๊อกได้รับแบบ
ไม่ครับเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อเกือบตายหลายรอบพอมีลูกปุ๊บก็เลยไม่ให้ยุ่งไม่ให้ใกล้อะครับ
ไม่เลย อ๋อ
<laughs> เหมือนไม่สนับสนุนเลย
โอ้โห
แต่ไอ้ไม่สนับสนุนเลยมันยิ่งทำให้ผมแบบว่า เหมือน อยากที่จะมีอยากที่จะแบบ เพราะฉะนั้นอย่าห้ามลูกครับอย่าห้ามลูก
<laughs> ผมขอคุยต่อตรงนี้นิดนึงครับ นั่นหมายความว่า เรื่องของยานยนต์เรื่องของความเร็วเนี่ยเราชอบอยู่แล้ว แล้วมันมาถึง
ผมไม่รู้ว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันเหมือนมันอยู่ในสายเลือดหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ผมว่ามีส่วน ผมว่ามีส่วน
คุณพ่อ คลั่งมากแล้วก็แข่งรถแต่ก่อน
อืม
พี่ชายผมแข่งรถ2คนครับ
อ่าฮะ
พอคนที่3ไล่ลงมาไม่มีใครได้แล้วเพราะว่า คุณพ่อเกิดอุบัติเหตุหลายรอบเพราะฉะนั้น3 4 5คนที่3 4 5ก็คือ
ห้าม
โดนขวางหมด
อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด
ไม่แม้แต่จะแบบ พาไปดูอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
อืม
ไม่สนับสนุนนะครับไม่สนับสนุน
แต่มันก็ยิ่งทำให้เราแบบอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น
ยิ่งทำให้คนที่3 4 5เนี่ยผมเป็นคนที่ 5ยิ่งคลั่ง
ครับ ยิ่งอินก็อีก
ใช่ก็
เออ
แนะนำว่า อย่ากีดกันลูกครับอย่ากีดกันลูกเพราะว่าถ้ากีดกันยิ่งจะทำให้เขายิ่งเข้าวิ่งหา ครับ
ถ้าอย่างนั้นซึ่งถึงตอนปัจจุบันเนี้ยเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยิ่งใกล้มากขึ้นขับมันสนุกสนานมากขึ้นตอนนี้ คันไหนที่ขับแบบ
ผมว่าถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกบ่อยหน้าฝนอะไรพวกนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาว
บ่อยสุดอ่ะ อ่าอืม ครับครับ
ก็ขับ SUV บ่อยคันนี้ก็ขับบ่อยครับ
อืม อ่า Ferrari แต่ไม่ค่อยเห็นเฟอร์แบบทรงนี้นะฮะ
อันนี้นี่เป็นตัวแรกเลยครับผมที่ทางเฟอร์ทำ
ใช่ไหมฮะ อ่าอ่า
ครับผม
ทำไมถึงต้องเป็นเฟอร์รารี่ครับคุณบอก
ทำไมถึงต้องเป็นเฟอร์รารี่จริงๆเฟอร์รารี่เนี่ยเป็นรถที่
เออ
ไม่เคยคิดเลยดีกว่าว่าผมจะมีครับผมไม่เคยคิดอย่างที่บอกตอนเด็กคุณพ่อไม่สนับสนุนแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีวันได้ซื้อหรือเปล่า
ครับ อ่าฮะ
เราจะหายังไง
มันเลยดูเหมือนแบบมันห่างจากเราเหลือเกิน
มันห่างมันห่างแบบมันเป็นไปไม่ได้ดีกว่า
อ่า
มันไกลเกินตัว
อ่าฮะ
ไม่มีทางครับไม่มีทาง
โอเค
จนกระทั่งมันมาเริ่มจากคันแรกผมมี
อืม
458อิตาเลียคันหนึ่ง
ครับ
ครับผมคันนั้นจริงๆผมซื้อเป็นมือสอง มาจากเพื่อนผมอีกทีนึงครับซึ่งอย่างที่บอกผมไม่มีตังขนาดนั้นที่จะไปซื้อ
ครับ
จากศูนย์ได้
หรือมือหนึ่งเลยอ่า
หรือแม้กระทั่งมือสองเองผมก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
ผมก็ได้แต่ชอบครับได้แต่ชอบจนเพื่อนผมเนี่ยที่สนิทกันเนี่ยเขามี
อืม
แล้วเขาจะขาย
อือหือ
เพราะว่าด้วยความที่เขาเดินไปทำงานทุกวันเขาแทบไม่ได้ขับเลย
อ๋อโอเค
กลายเป็นภาระเขากับภรรยาเขา
อ่า อ่าฮะ
ที่เขาต้องมานั่งสตาร์ท แล้วก็วนอยู่ในลานจอดรถ เพื่อให้
ให้เครื่องมันยังโอเคอยู่
ใช่เพราะเขาไม่ได้ใช้เขาก็เลยมาถามผม
โอเค
แต่ก่อนที่เขาจะถามเนี่ยเขาหลอกผมตอนนั้นผมอยู่คอนโด
ครับ
เขาบอกเฮ้ยว่างเปล่าจะไปเติมน้ำมันมานั่งด้วยกันไหมอะไรเงี้ยแล้วเขารู้ผมชอบ
อืม
คันนี้
อืม
เฟอร์คันแรกที่ผมชอบคือ458
อืม
แล้วก็ไปนั่งตอนที่เติมน้ำมันเสร็จเขาบอกเออเนี่ยเขาคิดจะขายผมก็คิดในใจเอาแล้ว ที่หลอกมานั่งเติมน้ำมันด้วยคืออยากจะบอกได้แหละว่าจะขาย
<laughs> โอเค โอเค
ผมก็บอกโอ้ยผมไม่มีตังค์หรอกผม
อืม
ไม่ไหว
อืม
เขาก็บอกเอ้ยลองดูดิว่าไหวที่เท่าไหร่ คราวนี้ผมก็พูดตรงๆแต่ผมขอไม่บอกราคาครับ
โอเคครับ
ผมก็พูดราคาไปที่มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้เอางี้ละกันเพราะว่าถ้าเขาให้แปลว่าเขาขาดทุนเยอะมาก
<laughs> อ่า
แต่ผมพูดไป
ปรากฏว่า
อีกวันหนึ่งก็โทรมาเขาบอกเขาให้ก็ได้ <laughs> ผมก็เลยแบบตายแล้วทำไงดีผมก็เลยคุยกับมากกี้ตายแล้วเขาให้ทำไงดี
เออ
เขาบอกเฮ้ยพูดไปแล้วไม่เอามันก็น่าเกลียดนะนู่นนี่นั่น
คือ feel มันก็คือแบบว่าใจก็อยากได้แหละใจก็อยากลองแต่ว่า กำลังกังวลว่าเอ๊ะเราจะขับได้ไหมหรืออะไรยังไงหรือมันเออเป็น
ไม่ไม่ใช่ผมรู้สึกมันเป็นรถที่แพงเกินไปสำหรับผมครับ
feel มันเป็นแบบไหน แพงเกินอ่ะโอเค โอเคโอเคครับอืม
แล้วผมก็เลยเขาพูดมาผมก็เลยยื่นราคานั้นไปที่ เขาไม่มีทางให้หรอกไม่มีทาง
คุณขาดทุนกระจุยแน่นอน
ไม่มีทางให้
คนขายของไม่มีขายแบบนี้
ไม่มีใครให้
โอเค
ผมก็พูดไปขำๆอะไรอย่างเงี้ยเอาถ้าให้เท่านี้ผมก็เอาอะไรอย่างเงี้ย อีกวัน <laughs> วันรุ่งขึ้นเขาโทรมาบอกเขาให้ผมก็แบบว่าให้ก็ต้องเอาคราวนี้ผมก็เลยเอาคันเก่าผมเนี่ย
เออ เออ ครับ
ไปขาย
โอเค
แล้วก็เอาตังค์เนี่ยมาโปะ กับตังเก็บเรา
โอเค
มันก็พอซื้อได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่คันตอนนั้นนี่ต้องบอกเลยเป็นรถที่แพงที่สุดที่ผมมี
โอเคครับ อือหือ
แล้วก็ไม่เคยคิดด้วยว่าเราจะมีเฟอร์ ขับเฟอร์ <laughs> ไม่เคยคิดเลยครับ
feel วันแรกที่เราแบบได้เป็นเจ้าของจริงๆเฟอร์รารี่คนแรกไอ้คันแรกของเรา เออมันเป็นแบบนี้ไหมมันแบบเอ้ยจริงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้คิดว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าโห พอมันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะยากละ เพราะว่าการขับรถพูดถึงว่าถ้าเราเข้าไปนั่งขับเฟอร์จริงๆเนี่ย
อ่าฮะ
มัน set standard ใหม่ พูดถึงว่าความแรง
อืม อืม
การเร่ง
อืม
ทุกอย่าง พอไปขับรถที่มัน drop ลงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราแบบ
อืม
ไม่อยากขับละ
อืม
พูดถึงว่ารถที่มันอัตราเร่งไม่เท่าอย่างเงี้ยครับพี่มัน
อืม
ไม่ได้ กำลังเท่า
โอเค
ความเร่งที่มัน
อาจจะไม่คุ้นชิน
ไม่ตามใจเท่ามันแบบ
โอเค
ใช่ข้อเสียตรงเนี้ยครับใช่
อ่าฮะ แล้วพอได้ขับจริงๆแล้วครับ
ชอบครับ
กลายเป็นชอบ
ใช่จริงๆผมก็ตกใจเหมือนกันว่าจริงๆเป็นรถที่ใช้ได้ทุกวัน
อ่า อืมอืมฮึ
เป็น everyday use ได้เลย
ครับก็กลายว่าจากตอนแรกอาจจะแบบ นิดนึงนิดนึงแต่พอลองขับจริงแล้วแบบ เฮ้ยได้
ใช่บวกกับอีกอันนึงที่ตกใจคือทรังหน้าของเขาที่เอาไว้ใส่ของ
ครับ ครับ
ค่อนข้างใหญ่
อ่า
แปลกมากแปลกมากใหญ่ขนของไปไหนทำอะไรไม่ได้รู้สึกว่าลำบากเลย
เออเออ
นิดหนึ่ง
โอเค เออ
เพิ่งมารู้สึก ลำบากขึ้นเมื่อไม่กี่ปีเนี่ยครับตอนอายุเริ่มเยอะขึ้น
เพราะว่า
เบาะเป็นเบาะหลังแข็งครับ
อ๋อโอเค
เวลาติดนานๆผมเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันปวดหลังเป็นยังไงใช่แต่ก่อนเราไม่รู้สึก
เข้าใจ เมื่อก่อนยังหนุ่มยังแน่นอยู่วัยรุ่นอยู่โอ้ได้เลยอะไรเงี้ย
เลย ใช่
เออจนเลยต้อง กลายมาเป็นคันนี้อีกป่ะฮะคันที่สองเพิ่มเติม
ไม่ครับไม่ครับ
เออ
อันนั้นเนี่ยเป็นคันแรกแล้วก็รู้สึกว่ามันเกินฝันแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนได้โชคมา
อืมฮึ อืม ครับ
อยู่ดีก็ได้
โอกาสเออ
รถในฝันที่ในราคาที่แบบว่าเกินฝันเหมือนกัน
โอเคครับ
แบบเป็นไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่เคยคิดว่าจะมีอีก
เออฮะ ครับ
จนกระทั่งได้มีโอกาสไปที่อิตาลีกับทางคาบาลิโน เฟอร์ที่ประเทศไทยนะครับผม
ครับผม
ก็ไปแล้วก็ไปเจอ CEO เขาที่นู่น
อ่าฮะ
ไปงานเปิด ตัวนี้
อ๋อ
Purosangue ตัวนี้ครับผม
โอเค
แล้วเขาก็ถามว่าอยากได้ไหม
อืม
ซึ่งถ้าเรารู้จักประวัติตรงนี้ดีเนี่ยจริงๆมันเป็นรถที่ ไม่ใช่ใครก็ซื้อได้ต้องมี invitation ที่ถึงจะซื้อได้ต้องเป็นคำเชิญจากทาง
ครับ
Ferrari เชิญเท่านั้นถึงจะซื้อได้
ครับ ครับ
ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่มันแบบว่าความ limited ไม่ว่าจะรถคันไหนก็ตามผมเป็นคนบ้าความ limited
มัน
พอมันแบบ limited มันรู้สึกยิ่งชอบยิ่งอยากได้
โอเค
แต่ด้วยราคาด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกินมันนี่อันนี้ยิ่งเกินไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ <laughs> แบบโอ้ จะยังไงดี
อ่า
แต่พออยู่ในช่วงตอนที่ไปอิตาลีตอนนั้นก็คือผมก็ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วประมาณ10 กว่าปีแล้ว มันไม่เหมือนกับช่วงตอนที่ เริ่มตอนแรก
อ่าโอเค
ก็เก็บตังค์ได้มากขึ้นก็พอมีแต่ตังค์ตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้กะเอามาลงที่รถ
ครับ อืม
แต่พอไปที่อิตาลีปุ๊บแล้วทางทีมฝรั่งทาง CEO เขามาถามว่าอยากได้ไหม มันแน่นอนผมต้องบอกว่า
<laughs>
อยากได้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาใส่โควต้าให้
โอเค อืม ก็เลยเป็นคันนี้มา
ก็เลยได้มาคือก่อนที่จะนั่นเนี่ยผมหันไปเหลือบไปหาภรรยาผมก่อนด้วยซ้ำ
อ่าฮะ เออเป็นยังไง
ว่า <laughs> ก่อนที่จะตัดสินใจคือ
โอเค
เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
โอเคครับ
เราก็เหมือน ใช้ตังค์ด้วยกันนะครับดูแลครอบครัวของเรากันไปไม่ใช่ว่าแบบว่าผมจะใช้อะไรผมก็ไม่สนภรรยาผมเลย
อือหือ อืม ไม่ได้ไม่ได้อืม
เราช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจ
โอเค
พอผมหันไปปุ๊บภรรยาผมบอกว่า พยักหน้าผมก็เลยตอบ
โอเค
yes yes
ไฟเขียว yes โอเค
I want it yeah <laughs>
แล้วพอได้มาลองขับจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างครับเพราะส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกว่าเฟิร์มไม่ค่อยมีทรง
ไม่มีเลยดีกว่าครับ
นี่คือตัวแรกเลย
ตัวแรกครับ
ตัวแรกเลยโอเคเป็นยังไงครับอืม
ครับผม ผมรู้สึกตกใจที่ทาง Ferrari เขาไม่เรียก SUV
ครับ
เขาเรียกเป็น4ประตู
สี่ประตูโอเค
ครับผมแต่ผมมาตกใจที่ว่ารถไซส์นี้ แต่การขับเนี่ยยังเหมือน2ประตูอยู่
ยังมีความสปอร์ตอยู่อ่า
ใช่ คือถ้าเกิดคนที่ขับ Ferrari จริงๆเนี่ยครับผมเวลาเร่งออกไปแล้วอัดออกไปเลยเนี่ยจะรู้ว่ามันจะสะบัด
อืม
ออกแล้วมันจะปัดออก
อืม
มันอัดแถๆออก
อ่าโอเค
คันนี้ก็เป็น
อ่า
ซึ่งทำให้ผมตกใจว่าเฮ้ย
มันยังมีความแรงความดุดันอยู่
เฮ้ย ใช่ใช่คือเขาเก็บ DNA ของเขาไว้ชัดเจนมากครับถึงแม้จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นขนาดนี้ใช่
อืม เป็นสี่โอเคเป็นสี่ประตูแต่ว่า
ใช่
feeling ยังเหมือนคุณขับรถสปอร์ตอยู่ได้อยู่
ใช่อันนี้ V12 ด้วยครับ
V12 ก็คือ
ใช่
เทอร์โบเนี่ยฮะ
ไม่เทอร์โบครับ
เป็นเครื่องชื่อเครื่อง
เครื่อง V12 เครื่องยนต์มันจะมี V8 V10
อ่ะฮะ
อันเนี้ย V12 ครับ
โอเค
ใช่ก็
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่มาก
โอเค
ใช่ แล้วก็ที่แปลกกว่านั้นก็คือเบาะหลัง
ข้าง ครับ
เบาะหลังก็จะเป็น sport seat เหมือนกันเหมือนข้างหน้าเลยเพราะฉะนั้นคนที่นั่งข้างหลังเนี่ย
อืม
feeling ก็เหมือนนั่งหน้าเหมือนกัน
อื
คือเขาทำมาให้ไม่ว่าคุณจะนั่งเบาะไหนก็ตาม
ม
feeling เหมือนคุณได้นั่งอยู่ข้างหน้า กันหมดคือผมว่ามันเจ๋งตรงนี้
โอ้ นะ
อันนี้นอกเหนือจากความ limited ของมันนะครับอันนี้มันมีลูกเล่นนู่นนี่นั่นที่แบบว่าโอ้
อ่าฮะ
ชอบ
ก็เอาเรื่องอยู่ได้อยู่แล้วก็ถูกใจ
ครับผม ครับผม
ในการขับ Ferrari นะฮะ
ครับผมแต่ขับก็จะต้องระวังนิดนึงครับ
อ่าฮะ
กลัว <laughs> กลัว
<laughs> เดี๋ยวจะไปบอกว่า
แรงมากครับแรงแรงมากแรงมากครับ
รุนแรงใช่ไหมฮะ เพราะมันผมว่ามันต้อง control อ่ะในการควบคุมอะไรเงี้ย
มัน ใช่
แต่ก็นั่นแหละมันก็คือเสน่ห์ของเฟอร์มันต้องแบบนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
ออกแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ผมก็ไม่ค่อยทำนะครับ กลัวครับกลัว
<laughs> เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่ หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบใน Ferrari แล้วกันแล้วก็น่าจะไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ
ไม่
หวังว่า
ไม่ก็ต้องดูด้วยว่าไหวไหวหรือเปล่าครับ
จะมีคันต่อไปว่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยรุ่นใหม่เข้ามานะฮะคุณป๊อก
ครับผม
F80
ครับผม
ได้เห็นยังไงฮะตัวใหม่
ยังไม่ได้เห็นของจริงเลยครับ
ผมไม่ได้ดูในวิดีโอนั่นแหละ แต่ก็แบบดูโอ้โหโฉบเฉี่ยวอีกแล้วนะฮะ
ครับ
เกิดจะแบบว่า สนใจ
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน
มันต้องคิดเยอะนิดนึงครับ
โอเคนะครับพูดถึงตัว
ใช่
F80 เนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วง ปลายเดือนนี้ครับคุณปองเขามีงานใหญ่
ครับผม
ของ Ferrari นะฮะ
ครับผม
ซึ่งก็คืองาน Universal Ferrari ครับ คล้ายๆว่ายกมิวเซียมของ Ferrari มาที่บ้านเราเลย ทุกแง่มุมทุกรุ่นทุกสเปคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Ferrari คุณจะได้เห็นในงานนี้แน่ๆนะซึ่งอาจจะเป็น ไม่กี่ครั้งที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรานะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จัดที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราด้วยนะครับก็
ครับ ครับผม
อยากเชิญชวนทุกคนแล้วกันนะครับไปร่วมงานไปเปิดประสบการณ์กับทาง Ferrari นะฮะในงานของ Universal Ferrari นะครับซึ่งงานนะฮะจัดวันที่ 23 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ UOB Live ศูนย์การค้า M Sphere นะครับแล้วก็สามารถซื้อตั๋วได้แล้วซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ Thai Ticket Major นะครับส่วนราคาบัตรนะครับ VIP เนี่ย 1,500 บาทแต่ว่าจะได้รับของที่ระลึกพิเศษด้วยนะครับจากทาง Ferrari ส่วนบัตรปกติครับราคาอยู่ที่890 บาทครับถ้าซื้อเป็นคอมโบ2ใบ ราคาเหลือเพียงแค่ 1,400 บาทเท่านั้น ส่วนน้องๆ เด็กๆ นักเรียนนักศึกษามีบัตรราคาพิเศษด้วยนะครับ ราคาเพียงแค่ 590 บาทเท่านั้นครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ 23 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ครับสำหรับงาน Universal Ferrari นะครับ ไปไหมครับคุณป๊อก
ไปแน่นอนครับผมไปแน่นอนครับพลาดไม่ได้ครับผม
เอาละ เผื่อจะได้เจอกันที่งานนะครับ แค่ไปดู หลากหลายของ Ferrari เนี่ยก็คุ้มค่าแล้วผมว่านะ
ครับผมครับผม
ใครที่แบบสนใจก็ เขาเรียกว่าไปเดินดูก็ได้ตามฝันของตัวเองแล้วเอางี้ดีกว่าแล้วกัน
ครับผม คือผมว่าที่มันเจ๋งคือสำหรับคนที่ชอบรถจริงๆนะครับผมและยิ่งชอบ
ครับ
Ferrari จริงๆนะครับผมอาจจะได้ไปเห็นในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็น
ครับ ถูก
เนาะรถหายาก แล้วก็อะไรหลายๆอย่างผมรู้สึกว่าไปคุ้มครับควรจะไปโอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีครับ
มันแทบจะแบบเป็นประวัติศาสตร์ของ Ferrari เลย แล้วยกมาแบบที่บ้านเราแบบเนี้ย ย้ำว่าห้ามพลาดดีกว่า <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเจอที่งานนะครับ 23 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณป๊อกมากนะครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ยินดีมากๆครับสวัสดีครับ